ก้อนเมฆสีเทา หอบเอาไอน้ำเดินทางมาไกล เจอกับภูเขาใหญ่ จึงตกลงใจกลั่นไอเป็นฝน เหมือนพี่เก็บใจใส่กุญแจไว้รอใครสักคน คนที่ใจให้เหตุผล ว่ารู้สึกดี ทุกยามอยู่ไกล แต่งงานกับพี่ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ไอตอนที่บอกว่าแต่งงานกับพี่ได้ไหมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะขัดขัดเขินเขินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า พอดีแต่งงานแล้ว <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมเป็นประจำทางช่องนี้นะครับ เดโชสุขอิน วันนี้มาถ่ายอะไรให้ดู <laughs> เหมือนกับอะไรสักอย่างคล้ายๆเป็นแบบ เฮ้ยเขากำลัง ห่อศพอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ วันนี้ผมจะมาในหัวข้อ การเก็บรักษากิ่งนะครับ กิ่งหม่อน นะแต่กิ่งที่กำลังจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยในวันนี้ก็คือเป็นกิ่ง ของหม่อนไทยนะครับ เป็นหม่อนบุรีรัมย์แล้วก็หม่อนกำแพงแสน นะครับ เป็นหม่อนไทยที่ซึ่ง น้าหนวดเนี่ยจะเอามาทำเป็นตอนะครับ กิ่งนี้ผมนำมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ตอนที่กลับไปพัทลุง นะฮะแล้วก็เราเริ่มตัดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ 27 มิถุนาที่ผมลาครั้งที่สองไม่ใช่ อันนั้นมัน 21 27 มิถุนาเราเริ่มตัดกิ่งนะครับ แล้วก็เอามามัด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  แล้วก็นำมา ที่จังหวัดนครพนม ก็นับดูแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 7 รวมกันแล้วก็ 10 วัน นะครับ 10 วันผมจะให้ดูว่า กิ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้เปิดดูเลย นี่ถ้าเปิดออกมาแล้วมันกิ่งแห้งเนี่ย อายเขาด้วยนี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราตัดมา 10 วันแล้ว สภาพกิ่งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเปิดดู อันนี้กรรไกรยอดทองนะครับ ยอดทอง ทนมากยอดทองอายุ 30 ปี อายุ ยอดทองนี่แก่กว่าน้าหนวด 5 ปีนะครับ เพราะว่าน้าหนวด 25 เบญจเพสปีนี้ <laughs> อ้าว ทีนี้เราเปิดดูกันนะครับ ผมใช้ผ้าเนี่ย ผ้าผืนนี้เนี่ย เป็นผ้าห่มของสมัยที่เรา เป็นทหารเกณฑ์สมัยก่อนนานแล้วนะฮะ เอาไม่นานเท่าไหร่นะครับเป็นทหารเกณฑ์เมื่อ4 ปีที่แล้วเพราะว่าตอนนี้อายุ25เป็นทหารเสร็จแล้วก็ขโมยผ้าห่มกลับบ้านด้วยไม่ใช่ นี่มันนานมาแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็ เขาก็ให้เอาผ้าเนี่ยกลับบ้านได้นะครับ นั้นว่าก็เลยใช้ผ้าผืนนี้ห่อกิ่งมานะครับถ้าไม่มีผ้า แบบนี้เราใช้อะไรนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะใช้แล้วก็น่าจะใช้มากที่สุดนั่นก็คือ อะไรเขาเรียก กระสอบป่านนะถ้าได้กระสอบป่านเนี่ยยิ่งดีมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกิ่งกันเนี่ยผมเปิดให้ดูนะครับ ทำทะระรำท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 ำปาวว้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 าวดูความสด เห็นไหม นี่ผมมัดมาเป็นมัดนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นกิ่งบุรีรัมย์ นี่คือชุดบุรีรัมย์นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นกิ่ง ชุดนี้จะเป็นหม่อนพื้นบ้านในตัวนี้เป็นพื้นบ้านนะครับ ส่วน ตัวนี้เนี่ย จะเป็นบุรีรัมย์ แล้วไหนกำแพงแสนเอากำแพงแสนอยู่นี่ ตัวนี้จะเป็นกำแพงแสนนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะครับโอ๊ย เยอะมาก เนี่ยผมเอามาทำตอนะ แล้วเดี๋ยว คือเราถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะบางทีเนี่ย เหมือนเราเห็นแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนกับมันแห้งแล้วใช่ไหม เดี๋ยว อย่าเพิ่งตัดสินด้วยตาเปล่า เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูกันแบบเห็นๆ เอากิ่งที่เราคิดว่ามันแห้งนะ ดูนะ ตัด อุ้ยโดนมือด้วย โอ้ยกลัดหนองช้ำเลือดโอ้ย เจ็บ ยอดทองทำพ่อ ยอดทองของพี่เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่รอยตัด เห็นรอยตัดไหมฮะ นี่คือความสดยังมียางอะไรพร้อม อีกกิ่งหนึ่งอยู่ไหนตะกี้กิ่งอีกท่อนหนึ่ง อันนี้อีกท่อนหนึ่ง ท่อนนี้ เห็นไหมครับเห็นยางไหมนี่ยางแปะที่มือ สดมาก ทีนี้ เราพิสูจน์ด้วยการตัดไปแล้วทีนี้เรามาพิสูจน์ด้วยการขูด ดูนะ นี่ นะครับ วิธีการนี้มันจะดีกว่า <laughs> วิธีการนำไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้าแช่ถึงระยะเวลา เนี่ยถ้าเหมือน10 วันแบบเนี้ยถ้าเรานำไปแช่น้ำไว้ตั้งแต่มาตอนแรกนะ ก็คือ ไอ้ท่อนที่เรานำไปแช่น้ำเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเริ่มเปื่อย นะครับตรงที่มันจมน้ำมันจะเปื่อย นะครับแล้วเราก็จะเสียไป1ท่อนเลย เราแช่น้ำลึกขนาดไหนมันก็จะเปื่อยมาถึงขนาดนั้นถ้าเป็นระยะเวลาที่นานเกิน นะครับแต่อันนี้ นะครับกิ่งยังสดเหมือนเดิม เนี่ยทั้งกิ่งแก่นะครับเห็นไหมกิ่งแก่เนี่ยอันนี้คือกิ่งที่แก่ๆนี่ที่ผมไม่ดูเมื่อกี้ที่ขูดนี่คือกิ่งที่แก่ แล้วพวกนี้ก็คือกิ่งอ่อนๆกิ่งอ่อนๆก็จะเขียวๆแบบเนี้ย เห็นไหมกิ่งอ่อนเนี่ย จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ที่เริ่มแตกตาก็เริ่มแตกยอดไป นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการน้าหนวดทำยังไงนะฮะ ตอนที่กลับมาจากพัทลุงเนี่ยเรา หลังจากที่เรานำมามัดรวมกันเป็นกองแบบนี้นะฮะนี่เดี๋ยวน้าหนวดก็จะตัดนะครับผมจะมาตัดกิ่งพอดีตัดแล้วก็เอาไปเสียบเลย นี่ นะครับผมก็จะห่อคลุมแบบเนี้ย คล้ายๆกับที่ เขาห่ออะไร อย่าพูดถึงศพอีกน่ากลัว <laughs> เราห่อแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ห่อแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ ผมก็จะใช้เชือก นี่มันจะมีเชือกอย่างเงี้ย ฟึบ แล้วก็ผูกหัวตรงนี้แล้วก็ผูกท้ายตรงโน้น นะครับผูกหัวผูกท้ายและหลังจากนั้นก็คือ รดน้ำนะฮะ รดน้ำให้ชุ่มเลยเรารดข้างในก่อนตอนแรกนะครับพอเอามา ตั้งเป็นกองแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็รดน้ำให้ชุ่มพอรดน้ำให้ชุ่มเสร็จเราก็เอาผ้าเนี่ยห่อไว้ พอเอาผ้าห่อไว้ทีนี้รดน้ำที่ผ้าเนี่ยให้ชุ่มเลย รดให้ชุ่มเท่าที่เราคิดว่ามันชุ่มได้ นะครับพอรดน้ำจนชุ่มแล้วทีนี้ เราก็ผูก นะแล้วก็ทำการเคลื่อนย้าย นะครับจากพัทลุงมา นครพนม นะครับจากพัทลุงมานครพนมเนี่ยใช้ระยะเวลา ก็24ชั่วโมง นะครับ24ชั่วโมงกว่าจะมาถึงนี้ก็ถ้าคิดเป็นวัน24ก็คือ1วันนะครับแต่ถ้าเราคิดแบบว่าเฉพาะกลางวันก็คือ2วันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมขับรถเฉพาะกลางวันไงนะครับเพราะฉะนั้นกลางคืนผมก็ต้องพักมันก็เลยใช้เวลาระยะเวลาในการ มาที่นี่2วัน นะครับมันก็ต้องตากแดดเวลาอยู่ท้ายรถเนี่ยนะครับวิธีการเราก็ ใช้น้ำแต่ว่าน้ำที่เราฉีดทีเดียวจากพัทลุงมาถึงเนี่ย2วันเนี่ยก็อยู่ได้สบายเลย นะครับพอมาถึงที่บ้านทีเนี้ยเรายกออกจากรถเสร็จปุ๊บเราก็มาฉีดน้ำแบบนี้ให้ชุ่มอีกทีหนึ่ง นะครับฉีดน้ำให้ชุ่มอีกทีหนึ่งทีเดียวเลยนะ และหลังจากนั้นก็วางไว้แบบนี้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเขาคลุมเขา แล้วก็หาผ้าคลุมที่ ตรงนี้เขานิดนึงเนี่ย นี่เพิ่งคลุมใหม่ เนี่ยคลุมไว้แบบเนี้ย นะครับ อยู่ได้นานมากนะนี่คือผ่านไป10 วันก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ถ้าเราทำไม่หมดนี่เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งเสร็จปุ๊บนะ ตัดเอากิ่งเนี้ยไปเสียบ พอไปเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่หมดอยู่แล้วเพราะผมจะเสียบไม่ทันอยู่แล้วนะเพราะมันเยอะมากนะครับ นะเราก็ตัดเสร็จเราตัดเฉพาะ ที่เราจะเสียบทันไอ้ที่เราเสียบไม่ทันเราก็ไว้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปตัดกิ่งเนาะเขานะแต่ว่าคือพูดง่ายว่าเราไว้ทั้งยาวๆแบบนี้นะฮะ เนี่ย ไว้ทั้งยาวๆแบบนี้เลยอย่าไปตัดนะครับยิ่งไว้ยาวเท่าไหร่เขาจะยิ่งอยู่ได้นาน นะแต่ว่าถ้าเราตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเนี่ย นะครับเราตัดสั้นๆเหมือนที่เราจะเอาไปเสียบอันนั้นก็คือเราต้องพาไปล่อรากหรือไม่ก็เราก็ต้องไป ใส่ไว้ในขุยมะพร้าวหรือว่าไม่ก็ใส่ไว้ในถุงชำเลยถ้าตัดแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ตัดแบบนี้ นะครับไม่ต้องตัดเขาไว้ทั้งยาวแบบนี้นะครับยาวตอนนี้ก็ประมาณสัก เม็ดกว่าๆนะครับหรือว่าประมาณสักเม็ดหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็วางไว้แบบนี้เลย อยู่ได้นานมากนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหี่ยวว่าจะเฉาอะไรเลย นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ได้นานตลอดชีวิต <laughs> นะครับนี่ในกรณีที่เราได้กิ่งมาเยอะๆแล้วเราทำไม่ทันนะครับวิธีการนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่น้าหนวดอยากจะมา แนะนำแล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ผมใช้วิธีการนี้แล้วมันได้ผลดีกิ่งอยู่ได้นานแล้วกิ่งสดตลอดเลยเวลาเรานำไปเสียบไปติดนะ ยางออกมาดีมากนะฮะ ก็คือความสดเหมือนกับเราเพิ่งตัดจากต้นสดๆเลย นะครับก็ลองทำกันดูก็แล้วกันนะครับถ้าใครที่ได้กิ่งมาเยอะๆบางทีเราไปเขาบอกว่าเอ้ยวันนี้ พอดีกิ่งหม่อนที่หน้าบ้านเนี่ยจะตัดทิ้งนะต้นใหญ่มากเลย นะถ้าอยากได้ก็มาเอาไปนะ มาเอาไปเนี่ยทีนี้เราจะเอาไปเราก็เสียบไม่ทันมันเยอะมันมากเราตัดก็ตัดไม่ทันไม่รู้จะทำไงก็ตัดแล้วก็เป็นมัดๆแล้วก็เอามา คลุมไว้แบบนี้ใช้ผ้าถ้าใช้ผ้าเนี่ยก็ให้เป็นผ้าที่หนาหน่อยถ้าไม่มีผ้าก็ใช้กระสอบป่านนะครับก็จะใช้ได้ดีแล้วจะเก็บกิ่งไว้ได้นานนะครับเราเวลาเราจะเอาไปเสียบเอาไปติดตาเราก็มาตัดเอาไปเสียบติดตาเท่าไหร่เราก็ตัดเอาไปที่เหลือเราก็คลุมไว้แบบนี้นะครับนี่คือวิธีการง่ายๆที่น้าหนวดนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะนำมาฝากกันใหม่วันนี้ คงจะได้ล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ เดี๋ยววันนี้จะไปไล่ตอบคอมเมนต์ของคลิปเก่าๆนะหนวดไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ใครเลยเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากนะครับเนี่ยลูกก็ต้องไปโรงเรียนอีกพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องเคลียร์งานส่งของให้ลูกค้าบ้างทำงานของเราบ้างสวนบ้างอะไรบ้างงานมันเยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยแต่เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วนะครับแต่เขาคงยังไม่มีเวลาตอบ ก่อนจากการฝากช่อง ฝากช่องเอื้อยด้วยนะ ฝากช่องพี่ต้อมนะครับพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับเข้าไปติดตามพี่ต้อมไว้ชมคลิปพี่ต้อมนะครับพี่ต้อมเป็นพี่สาวที่น่ารักของน้าหนวดเสมอมานะครับใครที่อยากดูวิธีการทำจุลินทรีย์ต่างๆจุลินทรีย์ข้าวสารเสกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์อาหารต่างๆของพืชผักผักสวนครัวรั้วกินได้ในบ้านพี่ต้อมนะครับก็สามารถจะเข้าไปดูได้เลยชื่อช่องนะไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับเพราะว่าทุกคลิปของน้าหนวดนะครับพี่ต้อมก็จะมานะครับคอมเมนต์หมดเลย นะถ้าไม่รู้ว่าพี่ต้อมคนไหนก็ อ่านไล่อ่านคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นพี่ต้อมนะครับจะมีทั้งหมด3ช่องนะของพี่ต้อมนะครับก็ไปกดติดตามก็ไปดูกันก็แล้วกันนะครับอีกท่านหนึ่งพี่สุวัฒน์นะครับ บ้านพันไม้คนกฎหมายนะครับไปดูเรื่องของการปลูกผักหวานป่าไปดูเรื่องของ การปลูกต้นไม้ของพี่สุวัฒน์นะฮะหลายพันหลายชนิดนะครับ นะฮะแล้วถ้าใครที่มีปัญหาเรื่อง ตัวบทกฎหมายเรื่องกฎหมายก็ ปรึกษาได้นะพี่สุวัฒน์เป็นทนายความด้วยวันนี้น้าหนวดลาเพื่อนๆไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตสวัสดีครับ